อ้าวมาคราวนี้หยิบกระดาษเราจะแปลงกายกระดาษเป็นแบบที่สองแบบแรกเราแปลงเป็นอะไรนะ ทวนสิครับพับครึ่งแล้ววาดเป็นหน้าคนถูกไหมหน้ามันเปลี่ยนแปลงหรือปากเปลี่ยนแปลงอ้าวแบบที่สองกระดาษเรามาพับครึ่งตัดเป็นปากเขาเรียกงานสามมิติหรืองาน pop-up งาน pop-up นี่มีหลายรูปแบบนะอันนี้พื้นฐานแบบที่สามอ้าวคุณดูนะกะสามส่วนคุณครูพับกระดาษ นี่เป็นอย่างนี้ให้เหลือข้างล่างประมาณ1นิ้วเอาวิธีนี้ก็ได้1นิ้ว เหลือด้านล่างนะ งานพับกระดาษง่ายหรือยาก ง่ายไหมซื้อหนังสือมาแล้วพับได้ไหม ได้เหมือนกันเป็นบางอย่างนะบางอย่างประเทศไหนเก่งเรื่องงานพับกระดาษ ญี่ปุ่นนี่ให้ความสำคัญงานพวกนี้มากอ้าวเสร็จแล้วดูนะครับตรงนี้ถูกไหม มันจะห่างคุณครูจัดการคว่ำลงไปนะตรงนี้จะยาวกว่าถูกไหมครับคุณครูพับมันขึ้นไปข้างบน เหลือตรงนี้ประมาณ1นิ้วกะด้วยสายตาอ้าว ได้ไหม พอได้เสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับนี่เราจับมันจะเป็นสปริงเป็นไหม เป็นไหมครับ เป็นนะมาทวนใหม่สิมาทวนใหม่คุณครูจำได้ไหมเอาไหนลองพูดพร้อมกันสิขั้นตอนเป็นไงเอ่ย เรามีกระดาษเราพับลงไปเหลือด้านล่าง1นิ้วทำไงอีกคว่ำแล้ว พับขึ้นไป เหลือด้านบนประมาณ1นิ้วกะด้วยสายตาอ้าวเสร็จแล้วเราจะแปลงร่างเป็นเรื่องอาหารเด็ก หม้ออาหาร ด้านล่างนี้คือตัวหม้ออาหาร ตรงนี้ต้องขีดด้วยนะครับตรงรอยด้านบน คือฝาหม้ออาหาร พอเปิดปั๊บ ตรงนี้คือที่ว่าง วันนี้เด็กๆเอางานชิ้นนี้ไปผู้ปกครองเสียลูกกินอะไรบ้างกินส้ม กินแตงกวา กินแครอทกินผักบุ้ง แล้วก็ปิดมาส่งคุณครู เห็นไหม วาดก่อนอันนี้ก็สื่องานกระดาษเคยทำไหมอย่างนี้ ไม่เคย ตรงนี้ต้องขีดด้วย ตรงขอบนี้นะวาดเลยมาได้ไหม วาดเลยมาไม่ได้นะหรือวาดออกไปตรงนี้ก็ไม่ได้อีกเพราะมันล้นหม้อถูกไหมครับต้องพอดีเพราะอันนี้มันเหมือนเป็นงานแจ๊บเอ๋ เห็นไหมพอเปิดมีอะไรบ้างจะได้ลุ้นข้างใน คุณครูเป็นตัวอย่างก่อน เข้าใจกระบวนการไหมครับ เข้าใจนะเดี๋ยวจะเอาจริงแล้วนะ เอาละคราวนี้เอาจริงแล้วคุณครูเข้าใจอย่างนั้นยังไม่เอาจริงนะอันนั้นแค่ขั้นตอนก่อนถามว่า คุณครูทำอย่างนี้เป็นสื่อให้ผู้ปกครองไปเติมได้ไหม
ได้
จากบ้านดูนะหรือทำเป็นสี่เหลี่ยมได้ไหม หรือคุณครูให้มันเป็นแบบเดียวกันวาดเสร็จแล้วกางออกไปถ่ายเอกสารได้ไหม ได้ไหมเป็นใบงานแล้วค่อยๆมาพับอย่างเงี้ยสื่ออย่างเงี้ยที่ผู้ปกครองบางทีไม่ค่อยมี ทีนะเด็กให้เด็กระบายสีไปคุยกับผู้ปกครองถ้าผู้ปกครองวาดเป็นไอศครีมกับลูกอมมาทำยังไงดีอ๋อมีแล้ว
กากบาทสี
ทำยังไงนะ
วงกลมแดง
วงกลมแดงแล้วยังไงอีก
และ
นี่ถ้าเสร็จปั๊บให้เด็กออกมาเล่าว่าผู้ปกครองกินอะไรบ้างถ้าเขาจะเล่าเลยนะกินลูกอมกินอะไรอีกคุณครูก็จัดการเติมความรู้ว่ากินลูกอมดีไหม
ไม่
ไม่ดีนะให้ไปบอก คราวนี้คุณครูทำจริงติดในชิ้นงานแล้วคุณครูเอากระดาษสีขาวมีอีกไหม มีแผ่นไหมครับสีขาวที่ไม่เจาะรูนะเอาไม่เจาะรู มีไหมครับคุณครูพับครึ่งทำขนาดเล็กลงเพราะเดี๋ยวมันจะได้ติดในรูปเล่มได้พับครึ่งแล้วแบ่งกับเพื่อนก็ได้ด้านข้าง พับครึ่งเดียว เอาแผ่นใหม่เลยนะครับแผ่นใหม่เลยนะ คุณครูแบ่งกับเพื่อนด้านข้างได้เพราะเดี๋ยวจะทำแล้วเพื่อติดชิ้นงาน เสร็จแล้วคุณครูจัดการพับเป็นหม้ออาหารแล้วระบายสีไม้ให้สวยงามแล้วเดี๋ยวเราจะแปะลงในสมุด ทำเลย ข้างในคุณครูก็วาดเติมได้เลย
เห็นปะ ไม่กินแครอทเหมือนกัน
ของที่ไม่ดีได้ไหมคะ
ไม่เขาบอกไม่จะบอกเลยเกิน มีอันนึงลูกเขาบอกนี่บอกว่ามีเวลาพอให้ไปเรื่องเดียว เปิดเทอมมาเพื่อจะ
เราไม่ ไปเรียนโลกมา ความดีจะมาวิ่งตามเราไปเนี่ย